สวัสดีครับวันเสาร์ที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้ก็ ถอดเสื้อหน่อยถอดเสื้อ นะครับกิมจูทองน้องอาโปนะครับ เสื้อแล้วก็ พ่นแคลเซียมให้แคลเซียมโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอนสองลูกนี้ ตัดไปแล้วนะครับ นี่ก็อันนี้ไป นะครับ แคลเซียมโบรอนแคลเซียมโบรอน ครับ ก็เดือนละ อย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับ ไม่เกินสองครั้งนะครับสิบห้าวันครั้งหรือ เดือนละหนึ่งครั้งก็ นะครับเป็นการช่วย ให้ ต้นไม้ของเรามี พลัง นะครับ โหลูกนี้ ตะปุ่มตะปำ นะครับ เขียวอีเลย โตกำลังเจริญเติบโตนะครับ สังเกตได้ง่าย ครับ อันนี้ก็ยังเขียวอยู่นะครับ กิมจูกับรุ่นต่อไป นี่รุ่นน้องนะครับ นี่รุ่นพี่ ครับ ครับ ตากอากาศอีกสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วค่อย เสื้อ นะครับก็โน้มผมโน้มกิ่งไว้นะครับ นี่ อันนี้คือกิมจูนะครับฝรั่งกิมจูปลูกง่าย กำลัง ตอนอยู่นะครับตอนนี้กิ่งตอน แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับต้นลูกของต้นนั้นนะครับ ต้นนี้เหลือไว้สามลูกอันนี้สองอันอีกลูกหนึ่งนะครับ นี่ก็ตอนเหลือนั้นก็ตอน คือจุดมุ่งหมายต้นนี้ก็จะใช้เป็นต้นกิ่งตอนนะครับนี่นี่รากก็กำลังนะครับเห็นว่ารากกำลังเดินนะครับ อันนี้ กับ กลางเดือน อีกสักสิบวันก็สามารถจะนำไปปลูกได้ นะครับไปปลูกไปไปชำลงทุนได้นะครับ นี่ก็กิมจูทอง น้องกับปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ เหมือนกันเลย อร่อยครับ ประเภทกรอบหวานอร่อย อันนี้ผมห่อ กันแสงนะครับหน้านี้แสง แสงเยอะกินตอนนะครับ มันก็จะช่วยให้รากก็ไม่ไหม้ มันก็ มันก็รากนี้แหละครับ นะครับ การจะพยายามออกตรงกันข้ามกับแสงแดดนะครับ แล้วก็ปิดไว้ ปิดไปเลยนะครับ